แกงอะไรนี่ครับสับนกเหรอ
ผัดปลากายจ้ะ
อ๋อ ฟักทอง ถั่วงอก
อันนั้นผัด หน่อไม้กะเพรา
เอาหน่อไม้ กับผัดปลากายครับราดข้าว
จ้ะ
อยู่ที่ตลาดลพบุรีครับ เอาทอดมันด้วยครับ
ทำไมเอาเท่าไหร่คะ
ขายไง เอา2 ชิ้นนะ
ชิ้น5 บาท
เป็นเท่าไหร่ครับทั้งหมด
อันนี้30ค่ะ
30
ลูกชิ้นกับทอดมัน ผัดปลาชิ้นกับทอดมัน
ก็ร้านอยู่ที่ตลาดตรงถนนฝรั่งเศสครับตรงนี้วัดอะไรครับ วัดเสาธง ครับ ซื้อจากตลาดสดเทศบาลตรงถนนฝรั่งเศส ก็โอเคครับข้าวนี่หนักอึ้งเลยกินนี่ก็อิ่มแน่ๆครับ ลองทั้งสองอย่างนะครับผัดปลากาย แล้วก็ผัดหน่อไม้ก็อร่อยดีครับรสชาติจัดจ้าน เวลากินของในตลาดนี่ดีอย่างครับคือ ตลาดเนี่ยเป็นสังคมบอกต่อนะครับถ้าอันไหนนี่ กับข้าวไม่ได้เรื่องของไม่ได้เรื่องนี่จะอยู่ไม่ได้ครับ งั้นร้านเขาขายในตลาดได้เนี่ย ต้องพิสูจน์ผ่านการพิสูจน์จากแม่ค้านะครับ คนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยมากรสชาติก็ใช้ได้นะครับที่ในตลาดเนี่ย ไม่ว่าตลาดที่ลพบุรีหรือที่อื่นครับผม กับบรรยากาศ ตรงถนนฝรั่งเศสครับ ผมก็ถ่ายอย่างนี้ของผมไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่ค่อยถ่ายกันเอาพยายามเก็บบรรยากาศชีวิตของผู้คนในแต่ละสถานที่มาฝากกันครับผม เจอข้าวแกงก็กินข้าวแกงครับเจอร้านกาแฟกินร้านกาแฟ ชีวิตตรงนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ต้องมีรูปแบบพิธีกร ไม่ต้องมาสะดุดหน้าสะดุดตาผมไม่ต้องถ่ายหน้าตัวเอง นำรายงานนะครับ หมดยุคพิธีกรแล้วหมดยุควิดีโอเซลฟี่ฮะก็ ทุกท่านก็สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้
ไปเช็คก็ตั้งนานแล้วไม่ไปเช็ค
ทอดมันก็อร่อยดีครับแต่แพงไปนิดนึง แล้วก็รสชาติใช้ได้ กินทอดมันหมดไป2 ชิ้นแล้วเพิ่งนึกได้ว่า จริงนะ เราจะพูดว่า ทอดมันภาคกลางเนี่ยทอดมันดั้งเดิมของไทยๆเนี่ยจะเป็นแบบแบนๆ นะ หรือปลาเห็ดที่เอาปลาสร้อยมาสับ พร้อมกระดูกพร้อมก้าง มาทำเป็นทอดมัน แต่ทั้งหมดคือแบนๆนะทอดมันกลมๆก้อนๆนี่มาทีหลัง เป็นทอดมันชาววัง แต่โดยทั่วไปเนี่ยเพราะว่าแบนๆอร่อยกว่า มันเข้าน้ำเข้าเนื้อมากกว่า แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกัน อีกเช่นเคยครับที่ลพบุรี